สวัสดีครับวันนี้มาสะท้อนคะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากสภานักเรียนหน่อยครับ มีการเลือกตั้งสภานักเรียนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเทศบาลพระนครจังหวัดน่านครับ ปรากฏว่าเขาก็ตั้งเป็นสี่พรรค พรรคแรกนี่นะเบอร์หนึ่งก็คือพรรคเพื่อเธอ สโลแกนคือถึงพี่จะอยู่กับน้องแค่หนึ่งปีแต่พี่จะทำให้ดีกว่าแปดปีที่ผ่านมา พรรคที่สองชื่อพรรคพลังประชารัฐ สโลแกนว่าจะสุขสมด้วยความรักถ้าเลือกพรรคพลังประชารัฐจะเพียบพร้อมด้วยความสามัคคี พรรคที่สามเบอร์สามคือพรรคก้าวไว สโลแกนก็บอกว่ารักชาติให้ยืนตรงอยากให้โรงเรียนมั่นคงโปรดเลือกพรรคก้าวไว พรรคที่สี่เบอร์สี่สโลแกนบอกว่าชื่อพรรคภูมิใจเธอ สโลแกนบอกว่ากาแฟต้องเบอร์ดี้ แต่อยากได้สภาดีๆต้องเบอร์สี่พรรคภูมิใจเธอ ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งออกมาท่านผู้ชมรู้ไหม ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยพรรคไหนชนะลองทายดูสิครับ พรรคเพื่อเธอครับ ชนะ แบบถล่มทลาย ได้คะแนนทั้งหมดสองร้อยเก้าคะแนน พรรคที่สองเบอร์สองพรรคพลังประชารัฐได้สามสิบห้าคะแนนพรรคที่สามพรรคก้าวไวได้สามสิบแปดพรรคที่สี่บอกว่าพรรคภูมิใจเธอเนี่ยได้แปดคะแนน พรรคเพื่อเธอชนะด้วยสโลแกนคำว่า ถึงพี่จะอยู่กับน้องแค่หนึ่งปี แต่พี่จะทำให้ดีกว่าแปดปีที่ผ่านมาแลนสไลด์แล้วครับ การเลือกตั้งสภานักเรียนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารนะครับผมยกนิ้วให้นะครับโอ้โหเป็นคนที่ น้องๆมีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับลูกหลานโอ้สุดยอดจริงๆครับแต่สะท้อนการเมืองระดับประเทศคืออะไรไหม เขาไม่เอาพลเอกประยุทธ์นะครับ เขาล้อแบบนี้หมายความว่าถึงพี่จะอยู่กับน้องแค่หนึ่งปีแต่พี่จะทำให้ดีกว่าแปดปีที่ผ่านมาแสดงว่ามันโดนตัวเลยครับ ชนะแบบแลนสไลด์ถล่มทลาย ฝากบอกไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แม้แต่เด็กเขาก็ไม่เอาครับ เด็กก็ไม่เอาครับผู้ใหญ่ก็ไม่เอาใครก็ไม่เอาครับวันนี้ ถอยไปนะครับ ถอยไปเถอะ ครับวันนี้ขออนุญาตชื่นชมนะครับโรงเรียนที่ตั้งสภานักเรียนคือโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารเทศบาลพระนครจังหวัดน่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ